วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำการเปลี่ยนเมลและเปลี่ยน ID ในคลิปเดียวกันเลยนะครับผมอ่ะก็คือวันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วนะครับเกมเนี่ยก็กำลังอัปเดตเซิร์ฟอยู่นะครับผมเราก็เข้าไปทำคลิปอะไรในเกมไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแพ็คเอยหรือว่าจะเป็นในส่วนของการรีวิวทีมนะครับมีคนนะครับอยากให้ผมรีวิวทีมของผมเองนะครับผมก็เดี๋ยวว่างๆแล้วจะทำให้นะครับผมอ่ะวันนี้ก็เข้าเรื่องกันก่อนนะครับคือก็ให้เข้ามาในลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะฮะก็คลิกเข้ามาเลยนะครับลิงก์ Konami นะครับผมอ่ะซึ่งต้องล็อกอินก่อนนะครับผมใครยังไม่มี ID Konami นะครับผมก็ไปสร้างให้เสร็จก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าใครสร้างไม่เป็นก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมอ่ะ กดเข้าไปล็อกอินนะครับผม อ่ะแล้วให้กรอกเมลกรอกรหัสให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกรอกก่อนนะ กรอกเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณนะครับกด character ที่มันกำหนดให้นะครับสมมติว่าไอเนี่ยของผมอ่ะมันเป็นหัวฟ้าใช่ไหมเป็นผู้หญิงหัวฟ้าผมก็ต้องกดให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่ ก็กดล็อกอินไปครับ แล้วมันจะขอรหัสยืนยัน6หลักนะครับให้ไปเข้าที่อีเมลของคุณนะครับผม ที่ใช้ในการสมัครไอตัวของ Konami หรือว่าล็อกอิน Konami ไปเมื่อกี้นี้นะครับผมอ่ะเราก็เข้าไปที่อีเมลนะครับไม่ยากนะครับผมอ่ะมันก็ส่ง6หลักมานะครับก๊อป6หลักไปนะฮะ Ctrl C ไป Ctrl V มา กด next ไปนะครับผมเราก็จะมากดตรงนี้นะครับอันที่2นะครับถัดมาจากคำว่า home นะฮะอ่ะเข้ามานะครับผมจะสอนเปลี่ยนเมลก่อนเปลี่ยนเมลนะครับมาที่ mail address นะครับหรือว่าที่อยู่อีเมลของคุณนะกด1ครั้งนะครับผมอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งมันไม่ไปนะแล้วมันจะถามนะครับว่าอันนี้นะครับผมเป็นอีเมลของคุณใช่ไหมเขาจะส่งเหมือนกับรหัสยืนยันไปให้นะครับผม6หลักนะฮะเขาจะส่ง6หลักมาเราก็กด submit ไปครับกดตกลงไปแล้วเขาจะส่ง6หลักมาให้นะครับอ่ะเข้าเมลเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเมลในที่นี้เนี่ยที่จะสมัคร Konami เนี่ยต้องมี2ประเด็นนะครับก็คือห้ามสมัคร Konami มาก่อนก็คือต้องไม่เคยเชื่อมอีเมลของ Konami มาก่อนนะครับและอย่างที่2นะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องเป็นเมลที่สามารถเปิดเข้ามาใช้งานได้นะครับเพราะว่าเราต้องมาเอา6หลักอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเมลอะไรมาใส่ใหม่นะครับทีนี้ผมก็สามารถเลือกได้แล้วนะครับผมอ่ะสมมติผมจะเอาเมลนี้ กดเข้าไป แล้วเรานะครับก็จะมาเอารหัส6หลักนะครับจากอีเมลใหม่ของเรานะครับผมที่เอาไปเชื่อมกับเมื่อกี้ฮะอ่ะนี่ Konami ส่ง6หลักมาให้นะครับเราก็ Ctrl V ไปครับ ก็มาดูที่อยู่อีเมลเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม ส่วนการเปลี่ยนรหัสหรือว่า password นะครับผม มาที่ security นะครับผม password นะฮะ แล้วก็กดที่ password เลยนะครับผม แล้วมันจะเป็นการ change your password นะครับ หรือว่าการเปลี่ยนรหัสของคุณนะฮะ ช่องแรกนะครับ ให้คีย์รหัสปัจจุบันไปก่อนนะครับผม ผมจะคีย์ไปก่อนนะครับ ช่องที่2นะครับ ก็ให้คีย์ password ที่คุณอยากจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดอัปเดตไปนะครับ